ลิซ่าระเบิดความมันบนเวที Coachella week 2ด้วยการร้องสดแบบชัดเป๊ะ พร้อมโชว์สุดมืออาชีพ แม้เผชิญลมแรงและปัญหาเทคนิค แฟนๆ ยกให้เธอเป็นร็อกสตาร์ตัวจริง ทั้งคุณภาพและความมั่นใจ โชว์ครั้งนี้ทำได้ดีแบบสุดๆ เรียกว่าการกลับมาขึ้นเวที Coachella ในปี 2025 ในสุดสัปดาห์ที่ 2 น้องลิซ่าก็ได้กลายเป็นอีกหนึ่งโมเมนต์ที่ตราตรึงใจแฟนๆ ทั่วโลก พร้อมตอกย้ำว่าเธอไม่ได้ลิปซิงค์ด้วยการร้องสดแบบชัดแจ๋วตั้งแต่ต้นจนจบค่ะ โดยหลังจากที่ week แรกมีทั้งเสียงชื่นชมและเสียงวิจารณ์เกี่ยวกับระบบเสียง เวทีสัปดาห์นี้ถูกปรับปรุงให้ดีขึ้น โดยมีการปรับเสียง backing track ให้เบาลง เปิดโอกาสให้แฟนๆ ได้ยินเสียงสดของน้องลิซ่าอย่างชัดเจน ปลดล็อกทุกคำครหา พร้อมโชว์แบบจัดเต็ม ทั้งร้องและเต้น และแม้ว่าจะเจอลมแรงจน in-ear หลุดในช่วงต้นของโชว์ แต่น้องลิซ่าก็โชว์ความเป็นมืออาชีพ จัดการกับปัญหาได้อย่างแนบเนียน พร้อมทั้งยังคงยิ้มและสนุกบนเวทีตลอด สะท้อนถึงความสุขที่ได้แสดงออกมาอย่างแท้จริงค่ะ ซึ่งความเป๊ะของน้องลิซ่าไม่ได้หยุดแค่เสียงร้องหรือท่าเต้นเท่านั้น แต่รวมถึงการเปลี่ยนชุดกว่า 4 ลุคที่โดดเด่น โดยเฉพาะลุคเปิดตัวในชุดมังกรแดง ที่ทำให้แฟนๆ ต่างขนานนามว่าเธอคือตัวแม่ของเวที Coachella ค่ะ และแม้ว่าลมจะแรงผมจะสะบัดขนาดไหน แต่หน้าม้าก็ยังอยู่เป๊ะ และน้องลิซ่าก็ยังควบคุมเวทีได้อย่างยอดเยี่ยม จนทำให้แฮชแท็กลิซ่าเชล่าและ Rockstar ลิซ่าติดเทรนด์ในแพลตฟอร์ม X อีกครั้ง พร้อมเสียงชื่นชมจากแฟนๆ ว่าที่สุดเหมือนเดิมค่ะ โดยแฟนๆ ต่างบอกเป็นเสียงเดียวกันว่าลิซ่าเวอร์ชันนี้ไร้ที่ติทุกด้าน ทั้งคุณภาพการแสดง ทักษะการร้อง ความมั่นใจ และพลังงานที่เปล่งออกมาจากเวที มันชัดเจนว่าเธอไม่ได้แค่ขึ้นมาแสดง แต่เธอขึ้นมาปล่อยของ และมอบหัวใจให้กับเวทีอย่างเต็มที่ค่ะ และการขึ้นเวทีซาฮาราเต็นท์กับงาน Coachella ในปีนี้ ก็ได้พิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถของน้องลิซ่าจากศิลปินเคป๊อปสู่ศิลปินเดี่ยวระดับโลก ทุบสถิติโชว์ Coachella ติดอันดับท็อป 10 วิดีโอที่มียอดชมสูงสุดตลอดกาลของ Coachella บน YouTube และ week 2ในครั้งนี้น้องลิซ่าก็จัดเต็มกับ setlist ยาว 55 นาที โดยนำคอนเซ็ปต์อัลบั้ม Alter Ego ที่มี 5 ตัวละคร ไม่ว่าจะเป็น Roxy Kiki Vixie Sunny หรือ Speedy มาโชว์กันถึง 5 โชว์ย่อย เท่านั้นไม่พอค่ะ ชุด costume ของน้องลิซ่ายังมีการเปลี่ยนจาก Coachella ในสัปดาห์แรก เรียกได้ว่าน้องลิซ่าเสิร์ฟแบบสุดๆ จนคนดู get และประทับใจอย่างมาก ทำให้แฟนๆ ทั่วโลกต่างพากันโพสต์และรีโพสต์ชุด costume และการแสดงอย่างล้นหลาม นอกจากนี้ค่ะแฟนคลับตาเหี่ยว ยังแอบเห็นคลิปนาทีตากล้องร่วงหล่น เกือบตกบันไดเลยทีเดียว งานนี้ก็ทำเอาแฟนๆ ถึงกับแซวว่าเพราะความสวยของน้องลิซ่ามันกระแทกตาจนทำให้เกิดโมเมนต์นี้ค่ะ และนี่ก็คือเรื่องราวดีๆของน้องลิซ่าที่เรานำมาอัปเดตในคลิปนี้ค่ะ และหากชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ